ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียม SV Sport Center ที่เชียงรายนะครับ คือวันนี้เราเข้ามา service ให้ลูกค้าเก่านะครับก็คือคุณสุวิทย์นะครับซึ่งทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกับเราเนี่ยสองที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่พะเยานะครับก็เป็น SV Sport Center ที่พะเยาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่เชียงรายเหมือนกันนะครับ พอดีไม่กี่วันมานี้นะครับก็มีพายุนะครับ ค่อนข้างรุนแรงนะครับ พัดเข้ามานะครับที่สนาม SV Sport Center เชียงรายนะครับก็คือเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับปลิวจากตึกนู้นนะครับ นะฮะชั้นสามนะครับที่เป็นลักษณะของการต่อเติมนะครับ พายุ ปลิวพาหลังคาเข้ามาในสนามนะครับก็ดูนะครับสภาพสนามนะครับก็คือตะข่ายขาดเลยนะครับ รอบๆนะครับตะข่ายขาดนะครับตะข่ายบนขาดนะครับ อันนี้ทางบริษัททีมเซิร์ฟก็เห็นว่าลูกค้านะครับต้อง เอ่อสนามใช้ไม่ได้นะครับก็ต้อง มีการซ่อมอย่างเร่งด่วนก็เลยรีบเอาทีมงานนะครับเข้ามาช่วยดูแลกับลูกค้าเก่าของเรานะครับ นะครับก็ไม่ใช่เป็นงานประกันนะครับอย่างนี้ก็คือเป็นงานลักษณะของการซ่อมซ่อมซ่อมแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการซ่อมกันไปนะครับ ครับผม ก็จะมีในเรื่องของงานตะข่ายบนนะครับนะฮะถ้าดูนะครับตะข่ายบนที่ขาดโอ้โหขาดลุ่ยเลยครับตอนนี้เรา ทีมงานเราเนี่ยก็กำลังดำเนินการรื้อตะข่ายบนอยู่นะครับเพราะขาดแบบต่อไม่ได้เลยนะครับ หลังคาปลิวมานะครับเดี๋ยวเราจะแทรก แทรกรูปให้ดูนะครับว่าปลิวมายังไงนะครับเป็นทั้งทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็ตะข่ายด้านข้างนะครับอ่าแล้วก็อาจจะมีความเสียหายเรื่องระบบไฟส่องสว่างด้วยนะครับสายฟงสายไฟโอ้โห ขาดลุ่ยเลยแล้วก็จะมีในเรื่องของนี่นะครับ ตัวหญ้านะครับที่หลังคานะครับเหล็กหลังคานะครับเจาะเข้าไปในพื้นตัวหญ้านะครับเนี่ยฮะ ก็จะมีความเสียหายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ครับทางบริษัทก็ ส่งทีมเข้ามานะครับรีบดำเนินการแก้ไขให้นะครับเพราะเนื่องจากเป็นลูกค้าเก่าแล้วก็เป็นลูกค้า ของเราทั้งสองสนามนะครับคุณสุวิทย์เองเนี่ยคือใช้บริการเราทั้งสองสนามเราก็เลยต้องรีบดำเนินการให้นะครับเข้ามาดูแลกันครับเพราะทำงานทำ ทำก่อสร้างกับบริษัทหญ้าเทียมทีมเทิร์ฟเนี่ย ก็ทางบริษัทก็ต้องรีบดูแลให้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการบริการนะครับก็ประมาณสัก สามสี่ วันนะครับงานงานตะข่ายบนก็ค่อนข้างยุ่งยากรื้อแล้วทำใหม่แล้วก็ อ่าก็ซ่อมสนามประมาณ สามสี่ วันก็ดำเนินการจบครับ ครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ